วันนี้มาแปลกครับ มาแปลกครับวันนี้ แอร์ยี่สิบห้าองศาครับ Haier ครับ Haier อินเวอร์เตอร์นะฮะยี่สิบห้าองศา กับ โซล่าเซลล์ บ้านๆครับ นี่เป็นไฮบริดนะครับ โซล่าอินเวอร์เตอร์ ตอนนี้แบตเตอรี่ เหลืออยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้แอร์กินอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก วัตต์ แล้วก็เปิดใช้ไฟอยู่สองดวงครับ อันนี้เปิดใช้ไฟอยู่สองดวง ก็มีไฟห้องน้ำ กับไฟ เนี่ยครับ ที่ใช้ อันนี้ใช้ไฟโดยที่ ผมไม่เสียเงินสักบาทนะครับ ไม่เสียค่าไฟครับ เพราะว่าอะไรครับนี่ครับเพื่อนๆ ผมมีเจ้าตัวนี้ครับ ที่ทำให้ผมสามารถเปิดแอร์ได้ ทั้งคืนครับ โดยที่ไม่มี ไฟบ้านเข้ามาปนครับ ตอนนี้ก็ แอร์กินไฟอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม วัตต์ กับไฟสองดวงนะครับ ตอนนี้แผง แผงไม่ผลิตไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่แผง แผงของผมอยู่ข้างบน อยู่สี่แผงนะครับ แผงละ หกร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ตอนนี้ แผงไม่สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้ครับ ก็ตอนนี้ มีเอาพุตอย่างเดียวครับ คือกระกระแสไฟออกอย่างเดียวครับ ตอนนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ครับ อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เปิดแอร์มาประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ หลังจากเลิกงานมาก็มาเปิดแอร์ทิ้งไว้ครับ ก็จะมีเจ้าแบตตัวนี้ครับ ที่สามารถที่จะ หุงข้าวได้ครับ วันนี้ไฟฟ้าดับ มาหุงข้าวครับ โดยที่ ไม่พึ่งพา ไฟ ไฟหลวงนะครับ ก็คือจะเป็นใช้ไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์ครับ
เอาไปดู
ก็จะลงทุนเยอะหน่อยครับ แต่ก็ ที่จะประหยัดตรงที่เราไม่ต้องเสียค่าไฟรายเดือนครับ แต่การลงทุนก็จะสูงหน่อย แต่ว่าผมว่าคุ้มครับ ระยะยาวก็คือ เราไม่ต้องเสียค่าไฟ หุงข้าว ตู้เย็น พัดลม แอร์ ไฟฟ้า ส่องสว่าง ชุดนี้ครับ ชุดนอนนา ชุดนอนนาเลยครับ ชุดนี้ คุณสามารถที่จะเปิดแอร์ได้ ใช้ไฟได้ ไฟฟ้านะครับ เปิดได้มีอยู่สาม สามหลอดสามดวงครับสามจุด แล้วก็จะมี หุงข้าวได้ครับ ตู้เย็นได้ ทีวีได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ทั้งคืนครับ โดยชุดนี้เลยครับ นี่ เพื่อนๆสนใจที่อยากจะประหยัด ค่าไฟครับ ก็แนะนำได้เลยครับผม โซล่าเซลล์ครับ แล้วคุณจะติดใจครับ ปลั๊กไฟก็จะมีนะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟเดิน นี่ อันนี้เป็นรถนอนครับ เคลื่อนที่ได้ ย้ายได้ ไปไหนไปกันครับ อยู่ทุ่งนา ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับ กับแอร์ ยี่สิบห้า องศาตอนนี้ครับ ก็ เย็นสบายครับ อากาศ อันนี้ก็จะเป็น ไฟที่เดินนะครับ ก็จะมี แล้วก็มีปลั๊กไฟสามจุดครับ นี่ปลั๊กไฟ อันนี้ครับ นี่หม้อหุงข้าวครับ ใช้จริงครับ ใช้จริง อันนี้แอร์อยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าองศา
ใช้จริงนอนจริง
ใช้จริง ใช้จริงครับ นอนจริงครับ นี่ครับ นี่